มาครับมาครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องบ่าวสารคามเก่าครับผม อี พี ที่สิบเราว่า สองจุ่มยังไงครับ พิมพ์งัดให้เบิ่งว่าหันนี่ โอ้ใหญ่อีหลีอันนี้ก็บ่ต่างกันครับ สามจุ่มใหญ่ใหญ่มากมันใหญ่มาก อุ้ยฟู ขายาวมาก เป็นจังไดเนาะสบายดีบ่โควิดช่วงนี้ ดูแลสุขภาพนำเด้อ มื้อนี้มากันแต่เว้นครับ สิลงไป กินย่างเนื้อมื้อนี้ ก็เลยเฝ้ามาแต่เว้นครับ ไปไปดูกันมื้อนี้จะได้หลายได้น้อย มันพี่เถิดกับพี่พรขึ้นมาน้ำก้นแล้ว เอ๊ะ ลืม ลืมเปลี่ยนแบตพี่น้องแบตเหลือยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจะได้หอดไหนกันเนาะนี่ โยมที่สี่ครับ ยางไงเลยหอดไหนก็หอดนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมเบิ่งแบตเจ้าของ นะครับ โอ้ดอกบกยางงามเลย กำลังแตกขึ้นครับ นี่สองจุ่มตัวนี้ น้องครับ สองจุ่ม โอ้บกยางงาม นี่ชึบ โอ้แตก ดอกกำลังใหม่ๆ เอ๊ะนี่ มันเป็นสองสาม มีดอกหน่อยมาแถมอีก โอ้ มันมัน มันทำไมมัน มีอีกไหมมีอีกไหมหาดู โอ้พี่น้อง เบิ่งปลาดูเบิ่งปลาดูปลายามมื้อเว้นครับปลายามมื้อเว้น ปกติเขาจิมากันเห็นยามมื้อคืนบ่ค่อยเห็นปลาอีกจุ่มหนึ่งใหญ่ๆครับ โอ้ อ้าโถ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  ใหญ่กว่าทุกดอกเลยที่ผ่านมาว่าหันนี่ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกจุ่มนะครับ ขอจะยี่สิบจุ่มพอแล้วเนี่ย กลับบ้านได้ยี่สิบจุ่มเนี่ย ยี่สิบจุ่มก็เก็บโลพอแล้วพี่น้องเอ้ยโลสามร้อยพอแล้วครับ ไปหากันต่อ โอ้พี่น้องครับมันเป็นไปได้จังได โอ้ ใหญ่อีหลี จุ่มนี่ไหม โอ้ เอ๊ะว่าแม่นเสาบ้านวะ เอ๊ะ โอ้ เห็ดยาวนี่มันใหญ่แถวพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้หมานหมานมื้อนี้หมานหมานขอเห็ดปวกอยู่นี่แม่ มากับป๋าเถิดกับพี่พรครับมื้อนี้มีหมู่ย่างแล้ว ปกติมาคนเดียว เสียวหลังตลอดเลย มื้อนี้มีหมู่ย่างแล้วครับ จัดไปเฮามื้อนี้ มันป๋าเถิดอยู่ แบตก็จิตเบิดแล้วโอ้ย ลืมเอาแบตสำรองมา อีกบานหนึ่งครับพี่น้องครับโอ้ มันสวยมากมันสวยมากเห็ดไข่ ทั้งหอมทั้งสวย หอมทะลุจอพี่น้องเอ๊ะอีเด้ดอกหนึ่งโอ้ยเหยียบบ่เห็นโอ้สองดอกตัวนี้ อืม อู้ อือขามา ขาวัดโถ โอ้เสียมก็บ่มาใส่แต่ไขควงอยู่นี่แหละ เอาเสียมมาบ่หมานครับ เอาไขควงมาหมานกว่า แบตจะหมดก่อนเด้อให้ได้เฮ็ดเต็มตาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มามาหมานหมาน เดี๋ยวดอกจุ่มเลยหมดเฮา นี่อีกสองบานครับพี่น้องเห็ดไข่เหลือง สวยๆนี่อันนี้เป็น งามเถอะเหมือนดอกอะไรคอมเมนต์บอกด้วย อันนี้ถือแมงเจาะเกียบพุ้นครับ มันแมงกะพรุนมันแม่นเนี่ย แมงเจาะเกียบพุ้น อืม สวยๆ ฮีชะฮีชะนี่แหละสี่ดอกแล้วสี่ดอกก็อีกหลายดอกจุ่ม เอ๊ะไขควงหายพี่น้องเอา ฮะไขควงหายไปใส่โอ้พี่ โอ้ยเมื่อนั้นนำหาไขควงเมื่อใดเฮ็ดปวกลืมหอดอันไขควงครับโอ้ยบ้าก็ไร เห็นบ่พี่น้องเพี่ เพี่ เพี่ จุ่มยางใหญ่นะครับเห็นจังซี่ ยิงจริงงัดขึ้นมาให้เบิ่ง อืมพุ่นนะงัดขาขึ้นมาหมดบ่เนาะ อืมหัก แตก งัดขาขึ้นมาบ่หมด โอ้ พี่ ขาที่เหลือ ท่านได้หมดอยู่เดี๋ยวนี้ ปล่อยให้เป็นเชื้ออยู่นี่แหละเอ้า เอ้ยนี่ครับนี่ครับ กำลังแตกออกจากขี้ดินครับ เอ้ยสวยๆเลยนี่ แตกออกจากขี้ดิน โอ้ขาออกอย่างใหญ่เลยครับ ดอกจุ๋มคือใหญ่เนาะ ได้ จักบานเนาะจำบ่ได้ละ ขี่รถหาเห็ดวะเนี่ย ขี่รถขอป้าหาเห็ดครับพี่น้อง ไม่ใช่ผมเนี่ยแหละบ้าคนเดียวขี่รถตามโต๊ะกับผมตกคันแท้กับผมเนี่ยแหละ หมดแล้ววะ จุ่มหนึ่งครับท่านผู้ชมครับบ่ใหญ่ปานไหน แต่ว่าขายาว ขายาวขายาวต้องนั่งซองดีๆครับ เพิ่งจะเห็นใบไม้บางอย่างหกเลยพุ่นนะ คันบ่นั่งซองดีๆนี่บ่เห็นเลยเด้อ ต้องนั่ง มันจีสะท้อนอยู่ใต้ใบไม้ครับมันก็สิเห็นขาขาวๆนั่นแหละคันเห็นเห็ดคันเห็นขาขาวๆแม่นเห็ดโลด นี่ครับให้พี่น้องสังเกตอ๋อไหนเห็ดไข่เอา อ๋อเห็ดไข่อันไหนเอาลองสีเบิ่งดูครับ บนหรือว่าล่าง พี่น้องตรงว่าเทิงแต่ไม่ใช่นะ นี่ ตรงนี้ เห็นบ่มันบอกยางหกเลยครับ ทำในทำหนึ่งบ่เห็นมันง่ายๆเด้ยามมื้อเว้นนี่ แต่ว่ายามมื้อคืนนี่มันจะสะท้อนแสงครับ สะท้อนแสงไฟ ขาขาวๆเราก็จะมองเห็นได้ง่าย นี่แหละถึง มาหาตอนกลางคืนครับ มันหาง่ายกว่าตอนกลางวันไง โอเคเข้าใจตรงกันนะ เห็นบ่ครับนะเห็นบ่นะเห็นบ่ อยู่ใต้ใบไม้นะขาวๆนะนั่นแหละที่ผู้ชมเดี๋ยวเห็นนี่ นี่ นี่ปึ๊บนานเห็นบ่ เราก็งัดทั้งงัดเอาตัว แมงเมาบินเข้ากองไฟ เนี่ยครับ สวย แบตเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์
อันมองน้ำไหลนั่นแหละที่ชี้ตานี่แหละคือพลาดพลาด
พี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องโอ้ พี่ครับพี่
ใครเขาขีดตานี่
ไข่ พี่น้องพี่ไข่
ใครเขาขีดตานี่
หนึ่งสองสามสี่อันพี่จุ๋มครับพี่พี่เห็นบ่ พี่จุ๋มกำลังงามพี่น้อง
หลายอยู่
พี่น้องเห็นจุ๋มบ่พี่
อืม
เดี๋ยวครับจุ๋มยังงามเลยพี่น้องพี่
เคลียร์ไปโยก
จุ๋มหนึ่งครับพี่น้อง
อืมออกออกนั่นออกไข่ละเธอ
สองสามสี่ห้า
เห็นแล้วอันนี้ออกไข่ละ
ห้าดอก
ฝุ่นแตกเต็มเลยฝุ่นกำลังแตกฝุ่น
หกเจ็ดแปดเก้า
อืม
สิบ อืมสิบดอกครับ
ออกแล้วละเนาะบ่ได้
งัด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 
เนี่ยรัฐบาล
สี่สามพอกันพี่น้องเห็นเราโงออกแล้วเด้อ
บอกเขาอีก
เออ
ยังขัดเหรอ
เออ พี่อีกไข่หนึ่งพี่น้องยังใหญ่เลย
เคลียร์มาเคลียร์มามึงออกแล้วมัน
อืม
อย่างว่าเป็นดิแตกๆเอ้าไข่เห็ด
อืมเห็นละงกเหลียง เอาเก็บเก็บ โอ้ทันได้หมดครับพี่น้องครับ
หัวหน้าเหี่ยวหัวหน้าพระหัวหน้าเธอเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
พออีเธอจุ่มยังไงเจ็ดดอก
ห้า หก เออเป็นสิบดอกแล้วพี่น้อง หกอันนี้ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแม่คันแตกขึ้นคืออีกบอกยางงาม
อืมมันขึ้นสอดดอก
อืมแต่ว่าปล่อยให้ขึ้นบ่ได้ดอกมันสั่นหาย เอาเก็บไปดิเอาบ่เก็บเขาก็เก็บดิ ต้องจำใจต้องเก็บพี่น้อง
เคลียร์มันที่โตแบบ
อยู่เต็มตาแล้วอยู่เต็มตาแล้วหาไปหามา ท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้ยบ่พอเห็ดละโงกครับแต่พอพอเห็ดไข่อีกอยู่ดอกนึง บานสวยๆโอ้ บงกือไหมบงกือตัวใหญ่กว่าอยู่ทางล่างอีกโคกเทิงนี่บงกือตัวอย่างใหญ่นี่พี่น้อง เห็นหมกอย่างครับ ไป โอ้พี่น้องครับสวยสวยดอกนี่สวย
โอ้ระวังหมาไล่แน่ๆเลย
สวย ฟ้าเถิดได้ดอกหนึ่งครับฟ้าเถิดยังหมานเอา
เคลียร์แล้วนะ
บ่ มันมามันจะออกเป็นคู่แต่สงสัยเขาเอาคู่ไปหมดแล้ว ก็เลยเหลือดอกเดียว เห็ดปวกเห็ดปวกมาด้วย งัดงัดทั้งงัด สรุปผลงานครับ ได้อยู่จัก สองร้อยหมื่นเศร้าน้ำ แบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพอกันคลิปหน้า อี พี ที่สิบหรอวะจำไม่ได้ เดี๋ยว เดินทาง ไต่ตะเวนจนคำหมานปากแล้วนี่เฮ็ดละโงกพี่น้อง เนี่ยบัดหมานปากได้แกงก้อนหมูแล้วกินก้อนหมูแล้ว